และนี่ก็คือน้ำมะนาวที่ได้นะคะ เกือบเต็มกระบอกเลยค่ะ ก็จะมาใส่ถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ มัดหนังยางนะคะ เหมือนถุงน้ำจิ้มอะค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อจะเก็บใส่ตู้เย็นเวลาที่เราใช้ แล้วก็หยิบมาใช้ได้สะดวกค่ะ มัดหนังยางนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาเตรียมใส่กล่องเพื่อจะไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่คือถุงน้ำมะนาวของเรา ก็ได้เยอะอยู่นะคะ น่าจะใช้ได้นานอยู่ค่ะ หลายเดือนอยู่ค่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ มะนาวก็จะเสียไปโดยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ